สวนส้มโอทับทิมสยามรำแดงอำเภอสิงหนครของนายอภิศักดิ์มังสาทองหรือหมอเล็กอดีตข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขที่ได้เริ่มปลูกเพื่อเตรียมพร้อมก่อนเกษียณเมื่อห้าปีก่อนปัจจุบันได้ผลิดอกออกผลโดยเฉพาะส้มโอทับทิมสยามที่มีตลาดต้องการจำนวนมากเพราะรสชาติหวานอร่อยซึ่งในสวนแห่งนี้ไม่ได้ปลูกเฉพาะส้มโอเท่านั้นแต่ยังปลูกพืชผสมผสานทั้งมะพร้าวน้ำหอมมะม่วงละมุดผักสวนครัวหลากชนิดนอกจากนี้ยังขุดบ่อเพื่อกักเก็บน้ำและเลี้ยงปลาด้วยหมอเล็กเจ้าของสวนเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของการทำสวนผสมแปลงนี้เนื่องจากตั้งใจว่าหลังจากเกษียณตนเองอยากมีที่อยู่อาศัยที่บรรยากาศดีอยู่กับธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์จึงเริ่มทำสวนผสมเน้นปลูกทุกอย่างที่กินปลูกแล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้ด้วย
ความสำคัญของสร้างสวนอันดับแรกเลยนะครับ ใจรักต้องมีใจรักในเรื่องของการเกษตรหรือการทำสวนนะครับ ปัญหาระยะแรกที่ปลูกนี่ก็คือปัญหาน้ำแล้งนะครับ หลังจากนั้นก็แก้ปัญหานะครับก็จัดระบบน้ำให้ดีขึ้นนะครับโดยการ ของงบประมาณ ของทางการมีน้ำบาดาลชุมชนนะครับ มีประปาชุมชน ซึ่งมาช่วยเติมน้ำให้กับเราในสวนนะครับ และส่วนหนึ่งก็คือเราขุดสระนะครับ ขุดสระเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับ แล้วก็ในร่องสวนนั้นในสวนนั้นต้องมีเหมือนกับเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ได้ดูดซับไปเองนะครับ
ปัจจุบันที่สวนส้มโอทับทิมสยามรำแดงของหมอเล็กถือเป็นศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรโดยนายธนงหนูสวัสดิ์อดีตกำนันตำบลรำแดงกล่าวว่าก่อนหน้านี้ตนเองปลูกส้มโอทับทิมสยามแต่ไม่มีประสบการณ์ในการปลูกทำให้ต้นส้มโอตายยกสวนเมื่อได้มาเรียนรู้วิธีการปลูกส้มโอจากสวนหมอเล็กขณะนี้สวนส้มโอทับทิมสยามของตนเองก็เจริญเติบโตเป็นอย่างดี
มาทำส้มโอทับทิมสยามต่อมาจากของของของโม่เหล็กด้วยที่ว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการทำส้มโอทำไมส้มโอที่ผมปลูกกันซื้อปั้นมาตอนละสองร้อยปรากฏว่าตายเม็ดเลยสี่สิบตนแต่พอตอนหลังมาเห็นวิธีการของโม่เหล็กทำแปลงส้มโอตรงนี้ได้ผลผลิตก็เลยขอพันธุ์ของโม่เหล็กไปแต่ตอนนี้คือได้มาปลูกส้มโอแทนกล้วยแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือยังไม่ลืมกล้วยของลำแดงก็ยังปลูกกล้วยอยู่
สำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้วิธีการทำสวนส้มโอวิธีการทำสวนผสมให้ได้ผลดีหรือต้องการสั่งจองส้มโอทับทิมสยามสวนหมอเล็กสามารถติดต่อสอบถามได้ที่นายอภิศักดิ์มังสาทองหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม